Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับพบกับผมแอดมินเม้งจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับวันนี้แอดมินได้นำบทความที่เกี่ยวกับเจอร์เก้นคล็อปมาฝากกันนะครับจากเว็บไซต์ของ The Independent นะครับของสื่อต่างประเทศรับรองนะครับอาจจะเรียกน้ำตาแฟนบอลได้เลยนะฮะแล้วก็มีสรุปข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะและความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลของเรามาฝากกันเช่นเคยนะครับอยู่ในคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับมือน้อยๆของแฟนๆมีค่ามากนะครับสำหรับแอดมินอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับช่วงนี้วิวน้อยเหลือเกินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปสรุปข่าวลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ เราเริ่มต้นกันที่บทความจาก The Telegraph กันก่อนเลยนะครับ มรดกของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูล มากกว่าถ้วยรางวัลคือความสุขและแรงบันดาลใจ การอำลาแอนฟิลด์ของเจอร์เก้นคล็อปในครั้งนี้มิเกลเดเลนี่ได้สะท้อนเห็นถึงคุณค่าที่มากกว่าความสำเร็จในสนาม นั่นคือการที่ผู้จัดการทีมเยอรมันได้ปลุกความรู้สึกและความสุขให้กับแฟนๆลิเวอร์พูลอีกครั้ง แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะคว้าแชมป์มาได้ทุกอย่างกับลิเวอร์พูลแต่สิ่งที่เขาได้สร้างให้กับลิเวอร์พูลนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้น ก็คือการปรับปรุงทีมครั้งใหญ่ในช่วงปี สองพันสิบห้า ก็ทำให้ลิเวอร์พูลมีระบบการสรรหาผู้เล่นที่ดีที่สุด ทีมหนึ่งในวงการฟุตบอล แต่สิ่งที่ยังขาดหายไปก็คือผู้จัดการทีมที่มีวิสัยทัศน์และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมได้ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปเองก็ได้เข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เจอร์เก้นคล็อปไม่เพียงแต่ฟื้นฟูความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูลแต่เขายังนำความสุขและความรู้สึกกลับมาสู่แฟนๆอีกครั้ง เขาทำให้แฟนๆรู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังกับทุกเกมไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าถ้วยรางวัลใดๆนอกจากนี้แล้วเจอร์เก้นคล็อปยังเป็นผู้จัดการทีมที่มีความเป็นมนุษย์สูง เขาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อแฟนๆและผู้ที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิต ซึ่งแสดงเห็นถึงความเป็นธรรมชาติและความจริงใจของเขา เจอร์เก้นคล็อปได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก เขาสามารถยกระดับทีมให้เหนือความคาดหมาย เขาสร้างผลงานที่น่าประทับใจ เขาพาทีมคว้าแชมป์รายการสำคัญสำคัญมากมาย แม้จะมีความสำเร็จมากมาย แต่เจอร์เก้นคล็อปก็ต้องเผชิญกับความท้าทายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การบริหารของคริส มันซูนที่มีเงินมากมาย หากไม่มีทีมนี้เจอร์เก้นคล็อปอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากกว่านี้ แต่ความท้าทายนี้ก็เป็นแรงผลักดันให้ลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เจอร์เก้นคล็อปไม่เพียงแต่เป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยม แต่เขายังเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงน่าตื่นเต้นและน่าติดตาม หากไม่มีลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปพรีเมียร์ลีกอาจจะน่าเบื่อและขาดความตื่นเต้นไปมาก การจากไปของเจอร์เก้นคล็อปเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลอังกฤษ แต่สิ่งที่เขาได้สร้างเอาไว้ให้กับลิเวอร์พูลและแฟนๆจะยังคงอยู่ตลอดไป เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ไม่สามารถแทนที่ได้ และเป็นหนึ่งในบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล นี่คือบทความจาก The Independent นะครับ ซึ่งเป็นทางด้านของมิเกลเดลานีนะครับ ได้เขียนเอาไว้นะครับ ก็เขียนไว้ได้อย่างน่าซึ้งเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานี้ไม่มีเจงกับแล้วนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษก็อาจจะลดความมันไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะบอสของเราเป็นเป็นเหมือนกับภาพลักษณ์นะครับ เป็นเหมือนกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่นะครับ ทำให้พรีเมียร์ลีกน่าดูนะครับ น่าตื่นเต้น ก็จะขาดตรงนี้ไปนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เรามาร่วมส่งเจ้านายครั้งสุดท้าย เจ้านายที่ดีที่สุดของเรานะครับ ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่พบกับวูฟแฮมตันนะครับ สั่งลาบอสกันนะครับ แล้วขอให้บอสเจอสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ ชีวิตมีความสุขนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีโอกาสก็กลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลของพวกเราใหม่นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ วาสโกดากามานะครับ ทีมที่กำลังจะถูกซื้อโดยกลุ่ม เอฟ เอส จี เตรียมคว้าตัวฟิลิเป้ กูตินโญ่ไปเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้า สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับ ทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็กำลังตกเป็นข่าวลืออย่างหนัก ว่ากำลังเข้าใกล้ในการซื้อกิจการสโมสร วาสโกดากามาทีมดังในลีกบราซิล เข้าสู่พอร์ตทางด้านกีฬาเพิ่มเติมให้กับพวกเขานะครับ โดยแนวทางดังกล่าวนั้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดริเริ่มการสร้างโมเดลสโมสรฟุตบอลหลายสโมสร ที่ทำให้มีการแลกเปลี่ยนนักเตะและปั้นนักเตะเยาวชนชื่อดังเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับ โดยณตอนนี้ Fairway Sport Group นะครับก็มีความชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการที่จะซื้อกิจการของสโมสรวาสโกดากามาให้เข้ามาเป็นสโมสรในเครือร่วมกับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลหลายสโมสรของกลุ่ม เอฟ เอส จี และได้ทำการแต่งตั้งอดีตผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลอย่างไมเคิล เอเวิร์ดเพื่อให้เข้ามาดูแลการปฏิบัติงานทางด้านฟุตบอลของสโมสรฟุตบอลในเครืออีกทีนะครับ โดยณตอนนี้นะครับบริษัทการลงทุนเอกชนสัญชาติอเมริกันอย่างกลุ่ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด Panel ปัจจุบันเป็นผู้บริหารของสโมสรวาสโกดากามาในบราซิล แต่พวกเขานั้นกำลังจะถูกฟ้องเรื่องคดีฉ้อโกง จึงทำให้ต้องการที่จะขายสโมสรแห่งนี้ออกจากการดูแลของพวกเขาไป ซึ่งนั่นนะครับทำให้นะตอนนี้ทางกลุ่ม เอฟ เอส จี นั่นก็กำลังเข้าใกล้ในการครอบครองสโมสรวาสโกดากามาเข้าไปทุกขณะนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีรายงานมาว่าสโมสรวาสโกดากามานั้นกำลังมีความคิดที่จะดึงตัว ฟิลิเป้ คูตินโญ่มิดฟิลด์ชาวบราซิลของสโมสรอาร์เซนอลวิลล่า ที่ตอนนี้นะครับกำลังค้าแข้งแบบยืมตัวให้กับทางด้านสโมสรอัลดูฮาอิลเอสซีทีมในลีกกาตาร์ และกำลังจะสิ้นสุดสัญญาการยืมตัวในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางวาสโกดากามานะครับ ยินดีที่จะจ่ายค่าตัวจำนวน สี่ ล้านปอนด์ให้กับสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าและเชื่อว่าทีมสิงห์ผงาดก็น่าจะพร้อมนะครับที่จะปล่อยตัวอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลที่เคยมีค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์ให้ได้ย้ายออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย โดยทาง ที เอ็น ที Sport Brazil นะครับก็ยืนยันว่าฟิลิเป้ คูตินโญ่นั้นไม่น่าจะมีทางเลือกมากนักนั่นเพราะว่าตัวของเขานั้นไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาเป็นระยะเวลานานแล้วแถมยังมีอายุ สามสิบ ปีอีกแล้วด้วย ดังนั้นการย้ายกลับไปค้าแข้งในลีกบราซิลบ้านเกิด อาจจะเป็นทางเลือกที่ตัวของเขานั้นต้องการ และถ้าหาก ในอนาคตกลุ่ม เอฟ เอช จี สามารถซื้อกิจการวาสโกดากามาได้สำเร็จแล้วก็ก็มีโอกาสนะครับที่ฟิลิเป้ คุนโยอาจจะได้กลับมาร่วมงานกับลิเวอร์พูลอีกครั้ง แต่ในรูปแบบของฝ่ายจัดหานักเตะเยาวชนหรือโค้ชผู้ฝึกสอนนักเตะเยาวชนของวาสโกดากามาก็มีความเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นจึงถือได้ว่านั่นเป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะถ้าหากเราได้สโมสรวาสโกดากามาเข้ามาเป็น port partner ทางด้านฟุตบอลแล้วแล้วก็ก็อาจจะทำให้ลิเวอร์พูลมีนักเตะบราซิลฝีเท้าดีหลั่งไหลเข้ามาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ก็มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปดูฟอร์มเทิร์นสคูไมเนอร์และฟาราริโกเคียซ่าในเกมโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่ออกมาจากทางสื่อของฝั่งอิตาลีเมื่อมีรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลของเรานั้นได้ทำการส่งทีมงานแมวมองของพวกเรานะครับเข้าไปดูฟอร์มการเล่นของเทิร์นสคูไมเนอร์และฟาราริโกเคียซ่าอย่างใกล้ชิดถึงขอบสนามในเกมโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับอัตแลนตาเมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานะครับ โดยท่ามกลางข่าวลือที่มีออกมาว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นอาจมีแผนการที่จะรวบนักเตะชื่อดังทั้งสองรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์พร้อมๆกันก็มีความเป็นไปได้ โดยตามรายงานนี้นะครับล่าสุดมาจากทางด้านของ เอช ไอ ซี ที นะครับระบุว่าคณะการทำงานซึ่งเป็นตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการลงทะเบียนขอเข้าชมเกมโคปาอิตาเลียนัดชิงชนะเลิศที่ทางยูเวนตุสสามารถเบียดเอาชนะอัตแลนตาไปได้ หนึ่งศูนย์ จากการทำประตูของดูซานวลาโฮวิช โดยนักเตะที่ทางทีมงานแมวมองของลิเวอร์พูลนะครับแจ้งว่าจะเข้ามาทำการสอดแนมในเกมในนั้นนี่ก็คือเทิร์นสคูไมเนอร์และฟาเรริโกเคียงซาโดยนักเตะทั้งสองรายนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานแล้ว ดังนั้นถ้าหากเราจะได้เห็นการย้ายทีมของนักเตะทั้งสองคนนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์ก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลยนะฮะ โดยเฉพาะในรายของเทิร์นสคูไมเนอร์นะครับท่านผู้ชม เพลย์เมเกอร์ชาวฮอลแลนด์นั้นก็ถือได้ว่าโชว์ฟอร์มได้ดีตามมาตรฐานในเกมนัดนี้นะฮะ โดยชนะการดวลสี่ครั้งและการสกัดบอลอย่างแม่นยำถึงสามครั้ง จ่ายบอลสำเร็จสี่สิบเอ็ดครั้งจากทั้งหมดสี่สิบแปดครั้งนะครับโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งบอลยาวที่แม่นยำสามครั้งและสับไกยิงประตูไปสองครั้ง ในขณะที่ทางด้านผลงานของฟาเรริโกเคียซ่าก็ถือว่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่เกมของเขานะครับหลังจากที่ล้มเหลวกับการดวลกับคู่แข่งและจ่ายบอลสำเร็จไปเพียงแค่แปดครั้งจากทั้งหมดสิบสามครั้งตลอดทั้งเกมนะครับและหาโอกาสทำประตูไม่ได้เลยจนทำให้ถูกเปลี่ยนตัวออกจากเกมในนาทีที่เจ็ดสิบของเกมการแข่งขันนะครับ และในตอนนี้ทั้งสื่ออิตาลีนะฮะและสื่อในประเทศอังกฤษนั้นต่างก็ลงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะทำการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวเทิร์นสคูปไมเนอร์ไปที่อตาลันตาค่อนข้างแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูจำนวนเงินค่าตัวที่ทางลิเวอร์พูลยื่นไปด้วยว่าจะเพียงพอที่จะทำให้อตาลันตายอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมหรือไม่ นี่คือข่าวล่าสุดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับข่าวแหล่งข่าวก็คือ Emprise the Cop นะครับรายงานมานะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลครับ ก็มีข่าวเชื่อมโยงที่รุนแรงมากๆกับเทิร์นสคูปไมเนอร์นะครับท่านผู้ชมมีข่าวแบบเชื่อมโยงเพราะว่าเทิร์นสคูปไมเนอร์เนี่ยเป็นศิษย์เก่าของอาร์เนสล็อตด้วยนะครับเคยร่วมงานกันนะครับชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะครับเดี๋ยวรอติดตามน่าจะชัดเจนหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเพราะตัวของเทิร์นสคูปไมเนอร์นั้นก็ออกมายืนยันว่าเขาจะออกจากอตาลันตาหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆนะครับก็ติดตามชมกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะสามารถปิดดีลได้หรือไม่นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ที่หนึ่งเมืองผู้ดียืนยันว่าสามนักเตะแกนหลักคนสำคัญห้ามย้ายทีมและจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้ มีรายงานอัปเดตข่าวล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและมีรายงานออกมาว่าณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นพร้อมแล้วนะครับที่จะเร่งทำการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งเวอร์จิล ฟานไดค์ โมเมดซาลาห์และเทนต์อเล็กซานเดอร์โร หลังจากที่หลายฝ่ายนะครับเพิ่งประชุมกันเสร็จสิ้นเมื่อไม่นานมานี้ และณตอนนี้ผู้เล่นแกนหลักทั้งสามรายก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมอย่างแน่นอน จนกว่าจะมีการเจรจาพูดคุยกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ให้เสร็จสิ้นลงไปเสียก่อนนะครับโดยคาดกันว่าทั้งสามคนนะฮะ จะรับการต่อสัญญาฉบับใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับได้มีแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างออกมาแสดงความกังวลเกี่ยวกับความชัดเจนของผู้บริหารสโมสรลิเวอร์พูลชุดใหม่ว่าจะทำการตัดสัญญาชุดใหม่ให้กับนักเตะแกนหลักของทีมที่กำลังจะหมดสัญญาหรือไม่ โดยเฉพาะในรายของเวอร์จิล ฟานไดค์ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่ต่างก็ใกล้จะสิ้นสุดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว โดยนักเตะทั้งสามคนนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญในการพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายจากการคุมทีมตลอด แปด ปีกว่าของเจอร์เก้น คล็อปป์ในถิ่นเมอร์ซีไซด์ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเดวิดออสตินนะครับซึ่งเป็นสายข่าวชื่อดังระดับที่หนึ่งจาก The Atlantic ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลที่สำคัญนะครับโดยกล่าวว่า ลิเวอร์พูลได้รับการคาดหวังว่าจะทำการเริ่มต้นการเจรจาการต่อสัญญาชุดใหม่ให้กับทั้งสามนักเตะแกนหลักของทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ โมฮาเหม็ด ซาลาห์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ที่กำลังจะหมดสัญญาพร้อมกันในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งแน่นอนว่า ลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องการนะครับให้ผู้เล่นเหล่านี้เข้าสู่ช่วงของสัญญาปีสุดท้ายเพราะจะมีความเสี่ยงที่อาจจะเสียพวกเขาไปแบบราคาถูก ดังนั้นการเร่งต่อสัญญาทุนใหม่ให้เสร็จสิ้นก่อนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากและณตอนนี้นะครับตัวของเขานั้นก็ได้ยินข่าวมาว่ามีหลายสโมสรที่กำลังจับจ้องสถานการณ์การต่อสัญญาชุดใหม่ของผู้เล่นชื่อดังทั้งสามคนนี้เพราะถ้าหากว่าพวกเขาเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วก็ก็จะทำให้ค่าตัวในการย้ายทีมของนักเตะเหล่านี้ถูกลดลงอย่างมากและมีโอกาสที่จะถูกล่อลวงไปยังสโมสรใหม่ด้วยค่าเหนื่อยที่มหาศาลนะครับ โดยโมซาลาห์กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียขณะที่ทางด้านของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลีกบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างไบเยิร์นมิวนิกและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ และท้ายที่สุดในรายของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนก็มีข่าวว่าเรอัลมาดริดนั้นชื่นชอบในฝีเท้าของเขาเป็นอย่างมากแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลนั้นไม่มีแผนที่จะขายนักเตะคนสำคัญเหล่านี้ออกจากทีมแต่อย่างใดและกำลังเร่งต่อสัญญาชุดใหม่ให้เร็วที่สุดเลยล่ะครับ บทสรุปนะครับเทียหนึ่งออกมายืนยันแบบนี้นะฮะสามคนจะได้รับการต่อสัญญาชุดใหม่อย่างแน่นอนในเร็วนี้ เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมโมฮาเหม็ด ซาลาห์และก็เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์ได้ชักภาพหมู่กับสตาฟโค้ชทุกคนก่อนอำลาลิเวอร์พูล มิตรภาพที่สวยงาม เจอร์เก้น คล็อปป์ของเรานะครับได้ถ่ายภาพร่วมกับสตาฟโค้ชทุกคนที่เคยทำงานด้วยนับตั้งแต่ที่เข้ามากุมบังเหียนลิเวอร์พูลโดยมีการเอาถ้วยแชมป์มาร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับ ถ่ายภาพร่วมกับสตาฟโค้ชทุกคนที่เขาร่วมงานด้วยตลอดช่วงที่อยู่ในตำแหน่งกุนซือของหงส์แดง เจอร์เก้น คล็อปป์อยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า และผ่านทีมทำผลงานโดยรวมได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะลงจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้ ทีนี้ก่อนที่จะได้อำลาทีมนั้นลิเวอร์พูลได้จัดให้เจอร์เก้นคล็อปได้ถ่ายภาพร่วมกับทีมงานทุกคนที่เคยร่วมงานกันด้วยเพื่อเป็นที่ระลึกโดยทุกคนก็มานั่งรวมกันตรงอัฒจันทร์ฝั่งหนึ่งแล้วให้เจอร์เก้นคล็อปยืนอยู่ตรงกลาง และมีการเอาถ้วยแชมป์ที่เขาคว้าครอบครองมาได้วางตรงบันไดของอัฒจันทร์อีกด้วย ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจแฝงไปด้วยความเศร้านะครับ เออคิดแล้วก็ใจหายจริงๆนะครับ ก็ขอให้บอสโชคดีนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เอาแต่ทำงานไม่ได้เจอร์เก้นคล็อปเผยอยากพักบ้าง ขอพักให้หนำใจ เจอร์เก้นคล็อประบุนะครับตนจำเป็นจะต้องพักบ้างเพราะมันคงไม่เหมาะที่จะค่อยพักตอนที่ถึงอายุหลักเจ็ดสิบปีแล้ว เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ตนเลือกอำลาหงแดงเพราะว่ามองว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องทำอย่างอื่นเพื่อให้ชีวิตมันคุ้มค่าบ้าง เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นข่าวใหญ่หลังจากที่เขาประกาศจะบอกลาลิเวอร์พูลทันทีที่จบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ทั้งที่ช่วงนั้นหลายอย่างกำลังไปได้สวยโดยเขาเหตุผลว่ามันเป็นเพราะเขาเริ่มหมดเรี่ยวแรงแล้ว ซึ่งที่จริงตลอดช่วงการทำงานในฐานะกุนซือ ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมานั้นเจอร์เก้นคล็อปก็แทบไม่ได้พักเลยโดยกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยกับทางด้าน The Anfield Wrap สื่อที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลว่าชีวิตของการทำงานของเขามันเป็นแบบนั้นที่จริงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันเป็นชีวิตตามปกติของผมแต่การทำงานจะเป็นเพียงแค่อย่างเดียวในชีวิตของผมไม่ได้พอถูกถามเพิ่มเติมว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเมื่อแยกทางกับลิเวอร์พูลแล้วนั้นกุนซือในวัย ห้าสิบหก ปีก็ตอบว่าแน่นอนว่าผมจะพักให้เต็มที่ผมจะเดินทางไปที่ต่างๆทำตัวชิลๆเพื่อไปหาเพื่อนๆของผมที่ผ่านมาผมได้เจอเพื่อนแค่ไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาเดินทางมาที่นี่แล้วดูเกมของทีมผม ผมไม่อยากคุยกับพวกเขาเพราะพวกเขาอยากพูดแต่เรื่องฟุตบอลอย่างเดียวจากนั้นผมก็จะเข้านอนทันที มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องใช้ชีวิตให้สมกับเป็นชีวิตของเราบ้างแน่นอนบางครั้งผมจะกลับมาดูเกมฟุตบอลบ้างเพราะผมยังสนใจมันอยู่ผมจะลุ้นไปกับเกมแบบตื่นเต้นเต็มที่หนนี้ผมจะอยู่อีกฟากฝั่งหมายถึงเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาที่ทำงานกุนซือมาตลอดถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะชมเกมบนอัฒจันทร์หรือไม่ก็นั่งดูผ่านโทรทัศน์แล้วก็ระเบิดอารมณ์มันในห้องนั่งเล่นซะเลย ทำไมผมถึงจะทำแบบนั้นไม่ได้กันล่ะ ผมต้องพิจารณาถึงเรื่องอื่นในชีวิตบ้างผมจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นผมจะทำงานอย่างเดียวจนถึงอายุแตะหลักเจ็ดสิบปีหรือประมาณนั้นไม่ได้ผมรู้ดีว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างมากระหว่างการพักตั้งแต่ตอนนี้กับการรอให้ถึงตอนที่อายุเยอะแล้วทำไมผมถึงต้องควรที่จะต้องรอให้จนถึงอายุเจ็ดสิบปีล่ะแล้วค่อยมาเริ่มต้นให้ความสนใจกับทางด้านอื่นๆในชีวิตด้วย ถ้าผมอยากนะผมก็พร้อมที่จะหาทีมที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมไม่ได้คิดที่จะทำงานอะไรทั้งนั้นผมก็แค่อยากจะพักแล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาดูกันว่าผมจะพักนานแค่ไหนเมื่อพักจนหนำใจแล้วผมก็จะกลับมาทำงานต่อแน่นอนผมจะหางานทำแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเรื่องที่ผมมีความรู้มากมายที่สุดก็คือเรื่องฟุตบอลนี่แหละแต่บางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องทำอย่างอื่นที่ต่างๆไปจากสิ่งที่ผมทำในตอนนี้บ้าง นี่คือสิ่งที่ชัดเจนนะครับ ก็อยากจะพักนะครับอยากจะทำอย่างอื่นไม่อยากจะทำงานจนถึงอายุเจ็ดสิบปีนะครับโอ้โหมันเครียดนะครับท่านผู้ชมทำงานคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับ แกคงเหนื่อยจริงๆนะฮะดูจากสายตาและแววตานะครับ ก็ขอให้ได้พักสมใจให้พักแบบสุดๆไปเลยนะครับบอสนะครับอยากจะทำอะไรก็ทำนะฮะ สำหรับในชีวิตนี้เป็นชีวิตของเรานะฮะ ก็ขอขอบคุณที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์มาอย่างมากมายนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมีข่าวจากทางด้านต่างประเทศทุกวันให้ได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับไม่พลาดแน่นอนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ